สวัสดีครับ ผมหมวดมิตซูครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาชมรถหนึ่งคันนะฮะ เป็น สี่ ประตูยกสูง Triton นะครับ แบบ แต่งเต็มเลยเนี่ยคันนี้แหละครับสีดำคันนี้นะครับ ผมจะพามาชมแนวทางการแต่งแล้วก็โปรโมชั่นออปชั่น ทั้งหมดที่ผมแถมให้กับลูกค้านะฮะ จริงๆแล้วในรุ่น สี่ ประตูยกสูงเนี่ย เราจะ ใช้เป็นรุ่น Prime หรือรุ่น Ultra ก็ได้ แต่คันนี้นะฮะที่ผมกำลังจะนำเสนอ จะเป็นรุ่น Ultra ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ตกแต่งแล้วก็โปรโมชั่นที่ลูกค้าได้ไปกันนะครับ ว่ามันจะสุดจัดขนาดไหนนะฮะไปดูกันครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าที่ผมแต่งให้กับลูกค้าไปนะครับ เริ่มจากตัวกระจังหน้าก่อนเลย โลโก้ที่เป็นโครเมียม เราทำเป็นสีดำให้นะครับ แล้วก็ สัญลักษณ์โลโก้มิตซูบิชิ เราติดเป็นสีดำเงาให้แบบนี้เลยนะครับ Dynamic Shield ตัว C เราทำเป็นสีดำด้านให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้า request มาบอกว่าอยากได้เป็นสีดำด้าน เราก็จัดให้ครับ ด้านล่างนะครับ ใส่ชุดสเกิร์ต บี เอ นะฮะแบบนี้ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ให้ด้วย มีหูหลอกสีแดงให้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัวหูหลอกเนี่ยลูกค้าจะทำเป็นสีดำหรือว่าไม่ติดก็ได้นะครับ จริงๆแล้วถ้าไม่ติดเนี่ยมันก็จะดูดีมากขึ้นนะฮะสำหรับสายตาผมนะ แต่ลูกค้าชอบแบบนี้เราก็ต้องติดตั้งให้ลูกค้าแบบนี้นะฮะอ่าด้านด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ดูหล่อมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับนี่เดี๋ยวดูคันนู้นเห็นไหมฮะเดิมๆกระจังหน้า ตัว C ก็ ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรนะฮะเราต้องแต่งแบบนี้ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านข้างติดซุ้มล้อให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อเนี่ย ลูกค้าจะใช้ เป็นล้อแบบนี้ นะฮะแล้วก็รัดด้วยยางมอนสเตอร์นะครับ เป็น All Terrain นะฮะ ขนาดของยางเท่าเดิมนะครับ ก็คือ สอง หก ห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เพราะว่าเราไม่ได้เพิ่มในส่วนของตัวขนาดล้อนะฮะแต่มันใส่ล้อแต่งไปแล้วเนี่ย มันจะพอดีซุ้มนะครับ นี่เห็นไหมฮะ มันจะเป๊ะๆเลยนะครับ ความสวยเขาเรียกว่าขนาดออฟเซ็ตเนี่ยมันพอดีกับตัวรถนะครับ เวลาที่เราใส่ตัว ซุ้มล้อเข้าไปเนี่ย เวลาที่เราใส่ล้อแต่งเนี่ยมันจะสวยลงตัวพอดีนะครับ ด้านข้างนิดนึง พูดถึงในส่วนของตัวด้านข้างที่เราติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปก็คือตัวหูกระจก นี่รุ่นนี้ จะทำเป็นสีดำด้านให้มันรับกับตัว Dynamic Shield ที่มันเป็นสีดำด้านนะครับ มือจับ ทำเป็นสีดำพอลองมาเปิดสีดำด้านนะครับ ฟิล์มหกสิบรอบคัน แล้วก็เราติดกันสาดให้ แล้วก็ ฝาถังน้ำมัน ทำเป็นสีดำด้าน แล้วก็มีโลโก้คำว่า Triton สีแดงแบบนี้เลย ลูกค้า request บอกอยากได้แบบนี้นะครับ เราก็ต้องจัดให้นะฮะ กันชนท้าย เราทำสีให้มันเป็นสีดำเงาแบบนี้ แต่ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์เนี่ย เวลาที่เราทำสีดำในส่วนของตัวกันชนท้ายเนี่ย หัวเซ็นเซอร์เราจะพ่นสีไม่ได้นะครับ มือจับฝากระโปรงท้าย หรือว่ามือเปิดนะครับทำเป็นสีดำ ด้านบน ในส่วนของตัวกระบะด้านบนนะเราติด เป็น roll bar เหล็กแขนคู่นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วย มีไฟส่องสว่างเวลาถอยให้ด้วยนะครับ กระบะ liner เป็นของแท้จากมิตซูบิชินะครับ อ่าเราดูกว้างๆนี่จัดเต็มมากๆ อันนี้คือแต่งแล้ว คันนี้เดิมๆ อ่ะโอเค ในส่วนของตัวกาบข้างประตูเราก็ติดตั้งให้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนี่เลย ให้ดูกันชัดๆ สวยงามมากนะครับ มีโปรโมชั่นนะครับ ดาวเริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพัน ได้แบบนี้เลยนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน ส่งเดือนละประมาณไม่เกิน หมื่นสามพัน นะครับสำหรับตัว Mitsubishi Triton ตัวท็อปปี สองพันยี่สิบสี่ ในส่วนของตัว Ultra นะ ถ้าตัว Prime ก็จะส่งถูกกว่านี้นะครับ แต่ถ้ากรณีซื้อกับผมเนี่ย ลูกค้าจะได้ส่วนลดไปเต็มๆ แล้วก็ได้ชุดแต่งไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ วันนี้ผมขอมารีวิวเฉพาะภายนอกนะครับ เพราะว่าผมจะพามาดูแนวทางการแต่งสำหรับรถยนต์ Mitsubishi Triton สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะครับ จริงๆเกียร์ธรรมดาก็ทำแบบนี้ได้นะ นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบแบบนี้ add ลิงก์อะไรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เพราะว่าผมจะนำรถคันนี้ไปส่งมอบให้ลูกค้าแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ